เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บอสบัตเตอร์ฟักกับเกม FIFA 21 Career Mode นั่นเองครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในศึกที่เรียกว่าหยุดโลกแห่งปีเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ของเราหรือว่าคู่อีกคู่นึงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นศึกหยุดโลกทั้งคู่เลยนะครับวันนี้แมนยูต้องมาเจอกับเรอัลมาดริดครับแต่ว่าวันนี้เราได้เล่นในบ้านก่อนนั่นเองฮะแล้วก็อีกคู่นึงเนี่ยเป็นจูเวนตุสครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองฮะไม่แน่นะครับไม่แน่เนี่ยสิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้ นั่นก็คือการที่เราชนะมาดริดแล้วยูเวนตุสชนะบาเยิร์น โรนัลโดจะได้เจอกับแมนยูในศึกชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าครับอันนี้ก็คือความหวังนะครับเป็น hope ก้อนใหญ่อยากเจอคุณพ่อนะครับคุณพ่อโดเนี่ยอีกรอบนั่นเองฮะเอาเลยครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกับเรอัลมาดริดกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคลิปนี้นะครับผมจัดไปก่อนเริ่มเกมนะครับผมอีธานเลียดนะครับก็น่าจะเป็น แบ็คขวานั่นเองฮะแบ็คขวาของเราเนี่ยมีทีมต้องการที่ยื่นซื้อนั่นคือเรอัลโซเซดัดนั่นเองฮะก็ทีมของอัตนันยานาไซใช่ไหมจริงๆเอธานเลียดก็น่าสนใจนะแต่ว่าไม่อยากขายเลยอยากจะปล่อยให้ยืมตัวนะเพราะน้องก็น่า จะเป็นแบ็คขวาที่ใช้ได้เลยนะแต่ว่าผมยังไม่ขายแล้วกันเดี๋ยวรอสิ้นปีค่อยว่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาละครับก่อนเริ่มเกมนะครับนิคาซูเร่รู้สึกว่าจะมีเข้ามาเล็กน้อยครับดูเหมือนว่าเขาเนี่ยตั้งความหวังไว้ค่อนข้างเยอะนะครับว่าจะได้ลงเล่นตัวจริงในนัดนี้ครับซึ่งผมก็จะให้เขาลงตัวจริงแน่ๆเพราะว่าเขาเป็นกองหลังที่ซื้อมาใหม่แล้วก็โอ้โหฟอร์มร้อนแรงมากครับหลังๆนี่จับคู่กับแม็กควายนี่คือสะเดาไปเลยฮะเราจะให้เขาลงตัวจริงแน่นอนนะครับผมเอาเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับนัดนี้เป็นนัดที่ค่อนข้างที่จะ สำคัญอีกหนึ่งนัดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ครับเป็นการเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ4ทีมสุดท้ายครับ ก็เรียกว่า เจอเรียกว่าเจ้าถิ่นของวงการบอลยุโรปนั่นเองครับก็คือเรอัลมาดริดนั่นเองฮะ ค่อนข้างที่จะเป็นงานหนักนั่นเองครับวันนี้ นี่ครับ4ทีมสุดท้ายโอ้โห อีกคู่นึงเนี่ยแข่งไปแล้วนะครับบาเยิร์นชนะยูเวนตุสไป 3-1 โอ้โหถือว่าเป็นสกอร์ที่เกินคาดมากๆฮะ เดี๋ยวต้องมาดูเกมนี้ครับว่าเราจะ สามารถยันเรอัลมาดริดหรือว่าชนะได้หรือไม่ฮะ
Cavani.
เอาละครับสิ้นเสียงเพลงอันขนลุกตรงนี้ครับมาดู 11 ตัวจริงของแมนยูก่อนครับนำทีมโดยดาบิดเดเกอาครับผมแล้วก็กองหลังเนี่ยก็เป็นแฮร์รี่แม็กควายกับนิคาซูเร่ครับทางซ้ายเป็นลูกชอทางขวาวันพิซาก้าครับเอดิดี้คู่กับป๊อกบาครับแรดฟอร์ดบูโน่เฟอร์นันเดสลูคัสมูราแล้วก็เอเดสันคาวานี่เป็นหน้าเป้านั่นเองฮะ วันนี้ครับเอเดนอาซาได้กลับมาเยือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งฮะก็ถือว่า แมนยูเหนื่อยแน่ๆครับ แล้วก็วันพิซาก้าเนี่ยโหถือว่าเจองานหนักครับวันพิซาก้าเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะว่าผู้เล่นที่เขารับมือยากที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเขาเนี่ยคือเอเดนอาซาตอนอยู่เชลซีนั่นเองฮะ แล้ววันนี้ครับดูตัวนักเตะของเรอัลมาดริดครับชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียวเชียวครับ11ตัวจริงของเรอัลมาดริดครับติโบกูตัวครับแล้วก็แบ็คขวามาเป็นคาวาฮาวครับ เซนเตอร์2คนเนี่ยเรามาเป็นคูลิบารี่กับราเฟลวารานครับแล้วก็เมนดี้ทางซ้ายครับ วาเวเด้แล้วก็โทนี่โครสโทมัสมุลเลอร์ตรงกลางครับแล้วก็ทางซ้ายเป็นเอเดนอาซาหน้าเป้าเป็นเบนเซม่านั่นเองครับผมเอาละเกมหลังจะเริ่มที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับเขี่ยเริ่มที่คาวานี่ฮะป๊อกบาออกขวามาลูคัสมูราเปิดเสาสองที่โบกุตัวขึ้นไปรับได้อย่างสบายแมนยูเริ่มต้นได้สวยกว่า ลูคัสวัตเกตกลับมาที่คาบาฮาวช้าตรงนี้ยังเอ็นดีดียังไงเอ็นดีดีเข้าไปแซะแล้วผู้ตัดสิน เป่าเป็นฟาวก่อนนะโอ้แมนยู ถือว่ามาได้คึกคักก็แมนยูแล้วจะเป็นเตะมุมแรกของเกมนี้ครับบูโน่เฟอร์เนสเปิดเข้ามาสูงสูงแฮร์รี่แม็กควายตั้งมาแล้วตรงนี้ป๊อกบาได้สะบัดโห ยังติดทีโบกุตัวครับและบอลออกมาค่อนข้างไกลเก็บจังหวะ2ได้ที่นิคาซูเร่ เมนดี้เข้าตรงกลางมาเบลเบเด้ได้เปิดพุ่งมาเอเดนอาซาทันหรือไม่เอเดนอาซาเปิดจังหวะนี้แล้วโดนมงมาได้โหได้สวนเหมือนกันครับแต่ว่าเดกอารับเข้าซอง ช่วง30นาทีแรกนี่โหแลกกันมันมากๆตรงนี้แล้วจะเป็นเตะมุมแรกของมาดริดเปิดเข้ามาโทนี่โค้ดโค้งแล้วได้มงราฟาเอลวารานแล้วปันออกกรอบไปฮะลูคัสมาทุ่มให้ปอบ็อกบาทุ่มเข้าในมาที่บูโน่เฟอร์นันเดสเปิดตรงนี้คาวานี่ได้มงโอ้ยบอลมันค่อนข้างชิดตัวแล้วมงได้ยากแต่คูตัวยังรับได้ดี เป็นแม็กควายต้องเคลียร์แล้วโอ้โหตรงนี้เกือบไปอะแม็กควายจะจบครึ่งแรกไปก่อนเลย โอ้เห็นได้ชัดนะทั้งสองทีมค่อนข้างที่จะเก่งกันและกันนะไม่กล้าแผงฤทธิ์กันเท่าไหร่อะ แล้วไปจบครึ่งแรกไปอย่าง 0-0 ครับ เอาละครับครึ่งหลังกำลังจะเริ่มครับเคลียร์บอลที่เรอัลมาดริดนะ โทนี่โค้ดไม่ส่งให้เอเดนอาซาเข้าตรงกลางมาลูกชอทำได้ดีวานบิซาก้าออกขวาไปวานบิซาก้าส่งมาที่ลูคัสมูราทิมเข้ากลางมาปอปอกป่ะลูคัสมูราเติมวานบิซาก้าไปแล้วตรงนี้เติมเข้ามาสวยมากเปิดเข้ามาตรงนี้โหคูลิบารี่ดักสวยจัด มาคาดัตฟอร์ดคาวานี่ชิงสวยแล้วตรงนี้ป๊อกบาส่งให้คาวานี่ยิงซ้ายแล้วก็เรียบร้อยโห จุดเริ่มต้นมาจากเอดิสันคาวานี่อีกแล้วครับ แล้วก็เป็น 1-0 จนได้แมนยูลูกนี้สวยจะจัดอะ สิ่งที่ต้องชมเลยคือปอป็อกบาครับเลือกส่งได้สวยครับเนี่ยคาวานี่สกิดมาแล้วปอป็อกบาจะส่งขวาหรือเปล่าแล้วรอจังหวะที่ใช่ให้คาวานี่เติมแล้วส่งเข้าไปเรียบร้อยเลย โอ้โหแล้วคาวานี่พี่แกไม่ต้องการจังหวะเยอะครับตรงนี้ยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหติโบกุตัวปิดมุมไม่มิดครับมันก็กว้างนะ โอ้เรียบร้อยเลยครับนำก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะจากเอดิสันคาวานี่ฮะเอาเลยครับผมเรอัลมาดริดต้องเปิดหน้าแรกมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าถ้ายิงแมนยูได้จะเป็น away goal กลับบ้านนะส่วนแมนยูก็ต้องรัดกุมมากขึ้นครับแล้วซีดานจะเปลี่ยนคนแรกเลยครับเอาโทนี่โครสออกไปฮะ เบนเซม่า กลับไปที่บาเวเด้ แมนยูก็ตั้งรับได้สวยครับแล้วเปิดขึ้นมาตรงนี้โอ้โหออกขวามาคาบาฮาวถึงด้วยแต่ว่าแตะออกไปค่อนข้างแรงครับตรงนี้ เช่นเดียวกับแมนยูครับก็จะเปลี่ยน1คนครับนาทีที่ 73 ครับจะเอามาคัสแรดฟอร์ดออกแล้วก็เป็นอองโตนี่มาร์ซิยาวลงมาครับวันนี้แรดฟอร์ดค่อนข้างเงียบนะฮะลุกชอล้มลงไปแล้วตรงนี้อีโบบิเล่โดนสไลด์ยังได้อยู่ครับโอ้โหเล่นเสียงมากครับบูโน่ออกมาที่คาวานี่ตรงนี้ แล้วคาวานี่เบรกสวยมากแล้วคาวานี่ออกดีจะจัดตรงนี้ลูกชอเติมขึ้นมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อเข้ามาให้มาร์ซิยาวออกขวามาโหแรงมากตรงนี้แต่ว่ายังถึงอยู่ที่ลูคัสมูราต่อกลับมาให้บูโน่ล็อกซ้ายแล้วบูโน่ยิงติดลูคัสวาสเกสครับ เป็นเอดีดีเก็บจังหวะ2ได้ แล้วเอดีดีเข้ามาด้านในบูโน่ต่อให้มาร์ซิยาวทิมให้ตรงนี้แล้วคาวานี่ยิงยังติดอยู่แล้วมงเอดีดีจังหวะ2ไปปะทะแล้วก็ยังไงอะ โอ้โหเป็น ฟาวเลยครับโอ้น่าจะฟาวก่อนหน้านี้น่าจะล้ำหน้าแล้วเมื่อกี้โอ้โห ชุดนี้ของแมนยูก็ค่อนข้างที่จะ เป็นปืนใหญ่ใช่เล่นนะ แมตโชมิเน่เข้ากลางมาเอ็นดีดีตวัดออกซ้ายมาทำได้สวยลุกจ่อเข้ากลางมาแล้วเป็นเสียงนกหวีดยาวของผู้ตัดสินครับถือว่าเป็นสกอร์ที่ไม่ได้สูงเท่าไหร่อะ แต่ว่าลูกเดียวเนี่ยมันชี้ชัดยากครับถึงแม้จะชนะก็ตามครับการไปเล่นซานติโกเบอร์นาบิวเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่หนักอยู่ดีนะ แต่ก็ถือว่าการชนะมาก่อนก็กุมชะตาไว้ได้ประมาณสัก 30-40% นั่นเองฮะเดี๋ยวไปวัดกันต่อในนัดที่2ที่สเปนเรอัลมาดริดนั่นเองฮะ จบกันไปครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับแมนยูน่าจะฝังเรอัลมาดริดได้หลายลูกมากครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เป็นใจแล้วมาเป็นแค่ 1-0 เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูอีกหนึ่งรายการนะครับก็คือทางด้านของยูโรปาลีกนั่นเองฮะ เป็นลีกที่ไม่ได้พูดถึงสักเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้เล่นใช่ไหมแต่ว่าจะพาไปดูครับนั่นก็คือยูโรปาลีกครับ ตอนนี้ยูโรปาลีกก็อยู่ในช่วง semi-final เช่นเดียวกันนะก็เป็นอาร์เซนอลเนี่ยที่เข้ารอบ semi-final ไปเจอกับโรม่าครับแล้วก็นาโปลีเนี่ยเจอกับบียาร์เรอัลนั่นเองฮะ ถ้าคู่นี้ไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่าอาร์เซนอลจะได้ชิงกับนาโปลีนั่นเองครับแต่ก็ประมาทอีก2ทีมไม่ได้นะประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันครับส่วนสถิติของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นดาวซันโวครับตอนนี้นำโดยคริสเตียโนโรนัลโดครับ แล้วก็โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้โรนัลโดอาจจะได้เป็นดาวซันโวไม่ยากครับเพราะว่าที่2รองลงมาเป็นมาเน่เนี่ยลิเวอร์พูลตกรอบโดยแมนยูเรียบร้อยครับอันดับที่3เนี่ยเป็นเอเดนอาซาครับห่างโรนัลโดถึง3ลูกนั่นเองฮะถ้าอาซาอยากเป็นดาวซันโวนะครับต้องยิงแมนยูให้ได้3ลูกคนเดียวแฮตทริกในนัดหน้าครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยทีมที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปชิงได้ก็คือเรวันดอฟสกี้ของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ยิงห่างเยอะมากครับซึ่งโรนัลโดอาจจะได้ดาวซันโวนะครับโอ้โหฤดูกาลนี้โรนัลโดก็ยังแรงครับถึงแม้อายุพี่แกจะเยอะนั่นเอง <laughs> เอาเลยครับวันนี้แมนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มนั่นเองครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ แมนยูครับยังตามลิเวอร์พูลอยู่3แต้มด้วย การที่ลิเวอร์พูลครับก็ชนะเรื่อยๆครับแมนยูก็ชนะอย่างต่อเนื่องครับเล่นระยะห่างของคะแนนมันยังเท่าเดิมนั่นเองฮะส่วนฟูแล่มวันนี้อันดับที่13ครับแล้วก็รอดตกชั้นเรียบร้อยครับสำหรับฟูแล่มนั่นเองฮะ ส่วนฟูแล่มผู้มาเยือนเนี่ยก็แน่นอนครับนักเตะตัวจริงของเขาลงครบทุกคนนั่นเองฮะ นี่ครับ11ตัวจริงของฟูแล่มครับนำมาโดยที่อาเรโอล่าครับแล้วก็เคนนี่ฮะเฮกเตอร์คองโกโร่ครับ รูเบนลอฟตัชชิกตรงกลางครับมีลุกแมนเป็นปีกขวาครับ หน้าเป้าเนี่ยก็เป็นเนียลเพเตอร์สันนะ รอดตกชั้นแล้วนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่ต้องมีความกดดันอะไรมากมายฮะแต่ก็ต้องแน่นอนครับเล่นเต็มที่แน่นอนเจอกับแมนยูครับและนี่ก็คือกัปตันแม็กโทฮะอนาคตกัปตันของเรานั่นเองฮะ เพเตอร์สันช้าไปแล้วเจอกับตัวเซเป้ตรงนี้ยังขืนได้ดีอยู่ครับ แล้วเคนนี่ตัดเข้ามา หลุดขึ้นมาสวยแล้วได้ยิงตรงนี้โอ้โหดีเดนสันต้องเตือนสติเพื่อนๆหน่อยครับนัดนี้ยังต้องการ3แต้มนะแหมหลุดเป็นแผงเลยตรงนี้ แรดฟอร์ดเปิดเสา2ตรงกลางเกือบถึงเนี่ยแต่ว่าบอลมันเลยไปแล้วจังหวะนี้เป็นเก็บของอเล็กเซเรสอเล็กเซเรสเลี้ยงขึ้นมาแล้วยิงจังหวะนี้ติดอเล็กเซเรสไปหม่งได้ฮะโอ้โหถือว่าขอลองยิงเองครับทางด้านของอเล็กเซเรส ก็ต้องเข้าใจครับเป็นทีมสำรองแต่ก็ดูตรงนี้ก่อนนะแม็กโทมิเน่ ขึ้นมาให้แรดฟอร์ดมีเติมขึ้นมาเป็นอเล็กเซเรสทิมกลับมาที่แรดฟอร์ดและแรดฟอร์ดเงยหน้าปั่นขวายังติดบล็อกอยู่ลูกแมนยังงัดมาสวยอยู่ฮะ แล้วทิมก็มาสวยมากตรงนี้แล้วยังไงได้ยิงเรียบร้อยโห เป็น 1-0 ของฟูแล่มก่อนเลยครับตรงนี้ ลูกนี้ตวนเซเบ้พลาดครับไปเสียเชิงเสียเหลี่ยมครับก็เข้าใจว่าไม่ได้ลงหลายนัดครับเข้าพวดพลาดไปเองนะเดี๋ยวมาดูภาพช้าของการเข้าของตวนเซเบ้ลูกนี้คือเขาแค่ยืนบังเอาแล้วดูครับพลาดไปเองฮะโอ้โหลูกนี้โทษใครไม่ได้ตัวเซเบ้ล้างสนามไปหลายเกมพอสมควรนะ พลาดไปแล้วลูกนี้ได้กดเต็มข้อเลยฮะโดดีเดนสันก็เรียบร้อยฮะ เปิดเข้ามาลีเดอร์เลิฟยังทำได้ดีแล้วลีเดอร์เลิฟเคลียร์ขึ้นมา ทางด้านมาซิยาวมงไม่ดีอีกแล้วโอ้โหแมนยูตั้งเกมครึ่งแรกไม่ได้ครับคาฟาโร่ชิปขึ้นมา แมนยูยังเอาไม่ได้ตรงนี้แล้วเปิดขึ้นมาที่คาฟาโร่โรบินสันเข้าคาฟาโร่ไปตรงกลางคาฟาโร่ได้ยิงโอ้โหดีเนสันปัดอีกแล้วโอ้โหเซ็งเพื่อนๆเหมือนกันนะดีเนสันตัวเซเบ้เก็บได้แล้วหมดครึ่งแรกครับโอ้โหแมนยูต้องแก้เกมด่วนนะครึ่งแรกในนัดนี้ไม่เดียวซะเลยอะก็น่าจะต้องเติมความเร็วของเกมเข้ามาหน่อยครับอเล็กซ์เตเรสเก็บจังหวะนี้โหยังเกือบไปอะแล้วตัวเซเบ้เล่นที่อเล็กซ์เตเรสต่อง่ายๆครับแม็กโทมิเนแทงเข้ามาให้วางฮีชานมาร์คซียาวใช้ความเร็วตรงนี้มาร์คซียาวโดนสไลด์ผู้ตัดสินโอ้โหไม่ว่าอะไรเฉย แล้วโอนามาเปิดเข้ามาตรงนี้ได้ยิงซ้ายแล้วเป็น 2-0 พูนสวัสดิ์โอ้โหแมนยูวันนี้ครับ โอ้น่าปวดหัว <laughs> อะไรครับโอ้ ฟูแลมไม่น่าจะเก่งขนาดนี้หรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าวันนี้แมนยูเกมรับดูอะโอ้โหดู โอ้ไม่รู้จะพูดคำไหนรู้แต่ว่าโอ้โหอย่างเดียวตอนนี้คือเครียดจะจัดอะ แล้วจะเปลี่ยน2คนครับดอนนี่ฟานเดเบกจะออกเป็นปอบ็อกบาโดยแม็กนิวออกแล้วเป็นลูคัสมูราครับตัวจริงเริ่มทยอยลงมาครับ เข้ากลางมาสวยจังหวะเดียวกันดีมากครับทางด้านของ วันนี้แล้วเปิดเสาสองลีเดอร์เลิฟมงออกมาได้ตัวเซเป้แล้วเอเดสันรับไปเฮนเดอร์สันเปิดเร็วตรงกลางแล้วเป็นมาร์คซิยาวมาได้สวยแล้วตรงนี้แรดฟอร์ดเห็นมาร์คซิยาวขอเปิดแทงขึ้นมาล้ำหน้าหรือไม่แล้วมาร์คซิยาวเปิดโอ้โหมันล้ำหน้าอีกแล้ว โอ้ถือว่าดึงจังหวะได้ดีแล้วตรงนี้มัน โอ้โห ท่านผู้ชมครับ โอ้ my god ช่องนี้เนี่ยนะ แล้วตรงนี้ลินเดเลิฟไปปะทะเป็นปอป๊อกป่าปอป๊อกป่าจะพาสวนกลับตรงนี้ปอป๊อกป่าทิมไม่วางฮิชานฮิชานเข้ามาตรงกลางเป็นมาร์คซียาวมาร์คซียาวล็อกกลับมาให้ปอป๊อกป่าตรงกลางปอป๊อกป่ายิงเรียบร้อยไปเอาบอลมาตั้งต่อแล้วโอ้โหยังมีเวลาแมนยูไนเต็ด ต้องตัวจริงเท่านั้นนะโอ้โหตัวสำรองวันนี้ฟอร์มไปไหนกันหมดนะ นี่ครับมาร์คซียาวลงมาเจอเพื่อนรู้ใจอะเนี่ยแล้วเติมมาถึงจังหวะที่ใช่แล้วก็ยิงเลยเฮกเตอร์ออกขวามาแล้วตรงนี้มาคัตแดดฟอร์ดมาแล้วมาคัตแดดฟอร์ดเจอ มาร์คซิยาว เข้ามาด้านในปอป๊อกบายังได้อยู่แล้วปอป๊อกบาต้องดึงปอป๊อกบาดึงแล้วปอป๊อกบาปั่นขวาติดอีกโอ้โหเฮกเตอร์จังหวะนี้ แล้วปอป๊อกบาตรงนี้มงมาโหตัดได้สวยแล้วลูคัสบูล่าเติมทางขวามีความเร็วหลุดมาแล้วโหถือว่าใช่จังหวะที่ชอบตรงนี้แล้วลูคัสบูล่ายิงขวาเรียบร้อยโอ้โหแมนยูยังมีฮึดกับสุดท้ายไปแล้ว โอ้โหเนี่ยถ้าเป็นชุดแรกเนี่ยมันเรียบร้อยครับแมนยู พอเป็นเดอะไวท์แม็กนิวนะครับแล้วก็ลินการ์ดที่ไม่ได้ลงสนามมานานมีปัญหาตลอดอะ โอ้แล้วเป็นโอ้2-2ในเวลาที่แป๊บเดียวเท่านั้นนะโอ้โหเนี่ยลูคัสมูร่าความเร็วของพี่แกนี่ยิงลูกนี้ก็โค้งเกือบไปฮะเรามีเสาช่วยครับ ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษนะโหดราม่าในดราม่าครับโอ้โห มันจุดโทษยังไงอะตรงนี้ไปดูฮะ action ของลีเดอร์เลิฟแทบไม่ออกครับโอ้ถ้าเคลียร์อีกนิดนึงนี่ก็ ให้ตายเลยครับ การตัดสินนี้แล้วดีเนลสันเจอกับมาต้ายิงแล้วเรียบร้อยครับแมนยู ก็ยังดันแพ้ไปแล้วน่าจะเป็น3แต้มนี้ที่หลุดลอยไปจะส่งให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกค่อนข้างที่จะ 99% ได้เลยครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมือลิเวอร์พูลแล้วครับอีก2นัดถ้าลิเวอร์พูลชนะหรือไม่ก็แค่เสมอเนี่ยก็พักตัวก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าต้องเจอเรอัลมาดริดในเกมต่อไปแล้วก็เรียบร้อยครับ เสียงนกหวีดยาวทำให้แมนยู น่าจะหมดสิ้นสุดการลุ้นแชมป์ของพรีเมียร์ลีกครับก็โทษใครไม่ได้ครับถือว่าทำตัวเองนะการจัดทีมลงมารวมถึงระบบการเล่นในช่วงครึ่งแรกครับ โดนนำไปค่อนข้างเยอะครับทำให้ทีมเนี่ยตามมาค่อนข้างยากเลยครับแมนยูแล้วมาเจอจุดโทษที่ก็เรียกว่างงกันทั้งป่าช้าโอ้โห ผีทั้งหลุมเนี่ยจะลุกขึ้นมาตบกรรมการเอาฮะโอ้โหถือว่าให้จุดโทษค่อนข้างแปลกนะปะทะกัน 50-50 มาแล้วก็เข้าด้านหน้าด้วยครับผู้ตัดสินให้เป็นฟาวไปเฉยครับแล้วแมนยูก็แพ้ฟูแล่มไป3-2นั่นเองครับปิดฉากลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเรียบร้อยฮะ และก็เรียบร้อยครับตอนนี้แข่งเท่ากันแล้วครับแมนยูกับลิเวอร์พูลครับและลิเวอร์พูลก็84คะแนนส่วนแมนยูก็78คะแนนนั่นเองครับนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลต้องสะดุด2นัดสุดท้าย เรียกว่าเป็นไปแทบไม่ได้ครับโอกาสลิเวอร์พูลน่าจะ 99.999 เติมไปอีกประมาณ100ล้านตัวได้ครับ ก็นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ส่วนแมนยูเป็นรองแชมป์ครับแต่ว่าแมนยูยังไม่สิ้นสุดแค่นั้นครับยังมีลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปฮะ ก็ต้องเอาใจช่วยต่อไปครับนัดหน้าเจอกับเรอัลมาดริดต้องไปปิดบัญชีให้ได้ครับเพื่อจะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศครับไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสหรือว่าบาเยิร์นมิวนิกเราต้องสู้ไปด้วยกันนะแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ